ซี พี ยู เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have เอ้
Baby.
สัตว์ เอ้ เอ้ เอ้เอ้ ฮะ ปัง I have I have ซี พี ยู เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have ซี พี ยู I have ซี พี ยู ซี พี ยู เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have ซี พี ยู I have ออกแบบตามใจปรับสเปคได้หมดอยู่มาแปดปีกูไม่ทำตามใครแค่ไหนยังไม่สุดพอเดี๋ยวผมส่งต่อชุดน้ำตามไปรับสายลูกค้าอย่างเร็วหรือว่าจะตอบออนไลน์ตอนนี้พวกกู on air บุกทุกพื้นที่ไม่ว่าตอนใดตอนเหนือตอนล่างมึงต้องลองสัมผัสแล้วต้องเตรียมจับจองซื้อร้านนี้
แต่ไม่ต้องอ่านแชทตอนกูพูดไลฟ์สดนะ เดี๋ยวกูหลุด สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยครับนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วย วันนี้เราเจอกันเหมือนเดิมวันพุธ พุธที่เท่าไหร่วันนี้ พุธที่ แปด เก้าจุดเก้า เตรียมรอได้เลยครับ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ แน่นอนผ่าน Shopee ผ่าน Lazada มีโปร เก้าจุดเก้า แน่นอนนะครับ รวมถึงโปรเครื่องโปรโมชั่นในเดือนกันยายนนี้ก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ สอบถามปัญหาเพิ่มเติม inbox ไปที่แฟนเพจ Lazada Shopee แฟนเพจ I have ทาง ไลน์ at I have ซี พี ยู นครนายก รามอินทรารับเอง โอนเต็ม บัตรเครดิต จ่ายเงินปลายทาง ผ่อนชำระ เงินทันเดอร์ โอ้ย เยอะไปหมดครับผมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเครื่องที่จัดส่งวันนี้จัดส่งเรียบร้อยแล้วประมาณ สี่สิบแปด ผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้ เครื่องพร้อมจออยู่โซนนี้ทั้งหมดนะครับ เครื่องพร้อมจอจะอยู่โซนนี้ปั๊บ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 เข้าไป เครื่องใหญ่ๆ ตรงนี้กล่องอุปกรณ์ทุกอย่างก็จะแพ็คให้หมดนะครับ จอแพ็คแล้วแพ็คอีกจะสังเกตว่าจอเนี่ยถ้าแพ็คมีเกิดการแพ็คขึ้นมาเนี่ยเราจะแพ็คอีกคือจอมันก็จะมีฉีดโฟมให้มันพอดีกับตัวขอบจออยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยผมเองก็แพ็คอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์แล้วเราจัดส่งโดย ดี เอช แอล นะครับ ดังนั้นผมรู้อยู่แล้วว่าข้างในมันคือคอมพิวเตอร์ ถ้าของเสียหายมา iHAVECPU ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว แต่ ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้ของเสียหายนะครับลองเราก็แพ็คดีอยู่แล้ว แล้วเราก็มีประกันจาก ดี เอช แอล ด้วย ดังนั้นเนี่ย ดี เอช แอล จะดูแล I have อย่างดีนะครับ นี่ครับเครื่องประกอบทุกอย่างอยู่ตรงนี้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  ดังนั้นเขาจะรู้ว่า ดี เอช แอล เขาจะรู้ว่าอะไรข้างในคือคอมพิวเตอร์นั้นเนี่ยเขาต้องป้องกันอยู่แล้ว ทางผมเองก็จะยัด bubble เข้าไปข้างใน แพ็ค wrap แล้ว wrap อีกนะครับ ป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้น เพราะว่าเราเองก็ส่งเครื่องมาเป็นหลายปีแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราจะรู้ว่าจุดไหนเป็นจุดอ่อน จุดไหนเป็นจุดนั้น แล้วก็พยายามที่จะ พัฒนาให้ดีขึ้นทุกๆวันนะครับ การขนส่งของนะครับขนส่งโดยที่ไม่ใช่ iHAVE เรา control ไม่ได้ แต่ว่าเราทำยังไงก็ได้ก็ได้ให้ปัญหาที่เกิดขึ้นมาน้อยที่สุดนะครับ มีปัญหาอะไรบอก iHAVE ได้เสมอยินดีแก้ไขให้แบบทันท่วงทีนะครับ ไม่เชื่อลองสั่งดู นั่นเองนะครับ เครื่องพร้อมจออยู่ตรงนี้ครับ งาน Shopee งาน Lazada เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รถที่จะไปกรุงเทพก็เตรียมตัวออกไปหลังจากที่ผมจะไลฟ์สดเสร็จเครื่องนี้นะครับ วันนี้ผมมีให้ดูกัน เครื่อง สอง เครื่องมันมีงานอัปเกรดที่เป็นชุดน้ำระบบเปิดจาก อี เค ตรงนี้ด้วย เราควรมาเครื่องนี้กันก่อนดีไหมหรือว่าจะไปเครื่องนี้ไปเครื่องนี้ก่อนดีกว่านะครับ เครื่องนี้ภูมิใจเสนอ เพราะว่า มันเป็นเครื่องจาก iHAVE โดยตรง เพราะว่าเครื่องนี้คือเครื่องที่ทำชุดน้ำนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โดยประมาณ เครื่องนี้เป็น Antec Striker ครับ เครื่องนี้คือ Antec Striker Case ITX ที่ดังที่สุดของยี่ห้อ Antec คือตัว Striker นั่นเอง ตัว Flagship หรือว่าตัวเรือธงของ Antec มันจะมีอยู่ สอง รุ่นคือ Antec Torque กับ Antec Striker นี่คือ Antec Striker แล้วเป็นเคสขนาด ITX คือขนาดเล็ก ที่จริงแล้วมันสามารถอุ้มได้ครับ แต่ตอนนี้เราวางชุดน้ำเต็มไปหมด เราสามารถไม่ไม่สามารถที่จะอุ้มได้ แต่ว่าจุดเด่นของเขาคงไม่พ้นอะไรครับ การ์ดจอวางหน้าอยู่แล้วนะครับ นี่คือการ์ดจอจะวางข้างหน้าอย่างนี้ คล้ายๆกับพัดลมเคสนะครับ การ์ดจอจาก iShield by Inno ทรี ดี GeForce rtx สามศูนย์แปดศูนย์ นั่นเอง เป็นตัว เอ็กซ์ โฟร์ สี่ พัดลมในการระบายความร้อน และด้วยการที่การ์ดจอวางหน้าเนี่ยทำให้เคสตัวนี้มันดูมีเอกลักษณ์และดูแปลกตา จากเคสตัวอื่นๆสำหรับ Antec Striker นะครับ และด้วยชุดน้ำระบายความร้อน ระบบเปิด หม้อน้ำสองตอน สอง ตัว หม้อน้ำตัวแรกอยู่ตรงนี้ ผมไม่สามารถที่จะพลิกได้อย่างนี้ฮะ หม้อน้ำตัวแรกอยู่ตรงนี้ เห็นไหมมีพัดลมอยู่เป่าออก หม้อน้ำตัวที่สองอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหลังตรงนี้ครับ ไม่แน่ใจกล้องช้อนเห็นหรือเปล่า นะครับ นี่ครับหม้อน้ำตัวที่สองอยู่ตรงนี้ และมีการเดินน้ำพาดไปพาดมา เพราะว่าตัวเคสนั้นอย่างที่ผมอธิบายไปมันค่อนข้างเล็ก ด้านแรกนะครับ ด้านแรกจะมี ซี พี ยู Mainboard RAM แล้วก็ Riser ซี พี ยู อะไรครับ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ครับ สิบสอง Core ยี่สิบสี่ Thread สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ Max Boost Mainboard เป็น อาร์ โอ จี Strix บี ห้าสิบ ไอ Gaming นี่คือ Mainboard ขนาดแค่นี้ครับ ITX SATA สี่ ช่องใส่การ์ดจอได้ตัวเดียว แต่มี Wi-Fi มาให้ทุกอย่างครบหมด พอร์ตเชื่อมต่อให้มาครบทั้งหมด RAM สามสิบสอง กิก จาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล ครับ สามสิบสอง กิก bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ สิบหก กิก สอง แถว Dual Channel ติด ที ที Premium Riser Card นะครับ น่าจะเป็น ที ที Premium Riser Card ติดเข้ามาปุ๊บ ม้วนมาตรงนี้ใส่การ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ ด้านหน้าใส่สายถักสีขาวเพิ่มความสวยงาม ด้านหลังจะมีตัว Storage Storage อยู่ตรงนี้ครับ ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ ครับ ขนาด ห้าร้อย กิก Read Speed สามพันสี่ร้อยสามสิบ มี Hard Disk Drive อีกสองเทราไบต์ Power Supply Aorus พี แปดห้าศูนย์ ดับเบิลยู ก็คือ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold ประกัน สิบ ปีนั่นเอง นี่คือ power supply การ์ดจอตรงนี้ mainboard ซี พี ยู <coughs> RAM Storage นะครับ ด้านนี้อย่างที่ผมบอกการ์ดจอวางหน้ามีแค่ ซี พี ยู Mainboard RAM วางด้านด้านซ้าย พอด้านหลังปุ๊บ ด้านหลังจริง ๆ แล้วมันจะเป็นหม้อน้ำอย่างนี้ และชุดน้ำมันก็จะวิ่งวนขนาดนี้ ถ้าช้อนขึ้นไปปุ๊บ เราจะเห็นว่าชุดน้ำเนี่ยเขาจะพาดไปพาดมาตรงนี้นะครับ เห็นความสวยงามของมันนะครับ แล้วก็หม้อน้ำก็คือจะมี สอง นี้ สอง ตอน สอง ตัวในการที่จะระบายความร้อนนั่นเอง แล้วข้างหลังมันก็จะเป็นที่วางของอะไรครับ หม้อน้ำเดี๋ยวนะเหมือนหมุนอันนี้ได้ปะได้แหละอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นดิใจเย็นใจเย็น มันแค่หล่นขอบอ่ะโอเคนะครับ ด้านหลังเราก็จะเห็นหม้อน้ำสองตอน หนึ่ง ตัวตรงนี้มี flow indicator มีพัดลม สอง ตัวมี hard disk drive มีกล่อง fan controller อยู่ตรงนี้ ด้านหลังก็จะอยู่อย่างนี้ หม้อน้ำก็อยู่อย่างนี้ หม้อน้ำอย่างนี้นะครับ สวยงามตรงนี้เนาะเครื่องนี้จาก Antec Striker ครับ น้ำสีขาวเป็นสีขาวขุ่นนะครับ จากน้ำจากบายสกินะเครื่องนี้จบเรียบร้อยครับ ที่แสนหนึ่งหมื่นโดยประมาณครับ ห้าพันเก้าร้อย X สามศูนย์แปดศูนย์ RAM สามสิบสอง ฮะ เคส Antec Striker ROG Strix บี ห้าสิบ i Power Supply Aorus พี แปดห้าศูนย์ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับคร่าวๆ แต่นี่คือเครื่องที่ลูกค้าเอามาอัปเกรดชุดน้ำนั่นเองนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องของตัวเคสของของตัว l e l l y Dynamic โอ หนึ่ง หนึ่ง ตอนแรกลูกค้าใช้เป็นพัดลมปกติ แต่ตอนหลังเขาอยากเสริมชุดน้ำนี่คือชุดน้ำจากอะไรฮะ จาก อี เค ทั้งหมดนะครับ จาก อี เค ทั้งหมด ซี พี ยู ของลูกค้านะครับ เครื่องนี้ผมเติมแค่ชุดน้ำแล้วก็เนี่ยตามกล่องนี้เลยฮะ จะเติมพัดลม เติมหม้อน้ำ เติม power supply เติม fitting เติมพัดลมของหม้อน้ำอย่างนี้ครับ ซี พี ยู Ryzen เก้า ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ครับของลูกค้า Mainboard บี ห้าสิบ เอ็ม นะครับ จาก เอ็ม เอส ไอ ตัว Motra ของลูกค้าฮะ บี ห้าสิบ เอ็ม ตัว Motra Wi-Fi RAM ของลูกค้า หกสิบสี่กิก หกสิบสี่กิก Thermaltake Tough RAM อาร์ จี บี ครับ ตรงนี้ สอง ตัวเองนะ สอง ตัว หกสิบสี่กิกนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าใส่ สี่ ตัวก็เต็มกราฟเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก การ์ดจอเป็น NVIDIA Quadro NVIDIA rtx เอ ห้าพัน ครับ ไม่มีคำว่า Quadro นี่คือ เอ ห้าพัน RAM ยี่สิบสี่กิก ราคาประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาท RAM ยี่สิบสี่ ฮะ ดีไซน์แบบ reference design อยู่แล้ว หรือว่า founder อยู่แล้ว นี่คือง่ายๆ อย่างนี้เลย พัดลมด้านล่างมีตัวเดียว นี่คือการ์ดนี่คือเครื่องเกิดมาเพื่อทำงานอย่างแท้จริงนะครับ เคส l e l l y Dynamic โอ หนึ่ง หนึ่ง Mini ฮะ ตัว power supply จะเป็น Cooler Master วี เจ็ดห้าศูนย์ ครับ เอส เอฟ เอ็กซ์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold แบบตัวเล็กนั่นเอง แล้วก็ M dot ทู NVMe ก็จะขนาดหนึ่งเท แล้ว Hard Disk Drive หนึ่งเท ที่เพิ่มเติมที่ iHAVE ทำคืออะไรครับ คือ หนึ่ง คือบล็อกน้ำจาก อี เค บล็อกน้ำ อี เค Quantum Velocity เป็นบล็อกตรงนี้ แล้วก็ติดตัว ถังพักน้ำเป็นของ อี เค ตัว Reflection นี่ฮะจะเห็นเห็นเลยว่ามันจะมีถังพักน้ำของ อี เค Reflection อยู่ตรงนี้ก็คือทำหน้าที่เป็นตัวระบายความร้อนด้วย <coughs> แล้วก็เป็นถังพักน้ำด้วยหม้อน้ำจาก อี เค อยู่แล้ว เฉพาะถังนี้ประมาณหมื่นกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะครับปั๊ม ดี ไฟว์ ของ อี เค อยู่แล้วตรงนี้แล้วก็ถังพักน้ำซึ่งเขาออกแบบมาให้ติด ด้านหลังของกระจกหน้าของ Lian Li Dynamic โอ วัน Mini ก็คือตรงรุ่นนั่นเองคือคุณสามารถที่จะใส่ Reflection ใส่ Distro Plate ด้านหลังตรงนี้ได้นะครับปึ๊บเข้าไปเราจะเห็นถังพักน้ำอยู่ตรงด้านหน้าเคสอย่างนี้นะครับดังนั้น การวางท่อหรือการอย่างเงี้ยมันก็จะสวยงามมากขึ้นนะครับปั๊มน้ำก็จะปั๊มกันไปในหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำอยู่ข้างล่างครับ Corsair เอ็กซ์ ห้า สามหกศูนย์ ชุดน้ำสามตอนสามเอ่อหม้อน้ำสามตอนสามร้อยหกสิบมมแล้วก็พัดลม อี เค หนึ่ง สอง สาม สามตัวระบายความร้อนให้กับตัว ซี พี ยู ตรงนี้มีการเล่นท่อดัดเป็นรูปตัว U U U อย่างนี้ อย่างนี้นะครับก็สวยงามเอาง่ายๆถ้าผมจะบอกการทำงานของมันก็น่าจะได้นะครับตอนนี้ปั๊มน้ำออกไปเข้านี่ ออกนี่ไหลนี่เข้านี่เข้า ซี พี ยู ออกมานี่ออกมานี่เสร็จม้วนนี่กลับมาออกม้วนนี่ ม้วนนี่เสร็จปุ๊บออกมานี่เข้านี่เข้านี่แล้วก็รอปั๊มออกไปแล้วจะวนทำไมวะมันก็ตัดตรงๆไปก็ได้เนาะที่จะวนนี่เพื่อความสวยงามนะครับนั่นเองนะครับนี่จะเป็น distro plate อย่างนี้นะครับก็คือจบเรียบร้อยเตรียมส่งให้ลูกค้านี่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดส่งเครื่องมาให้อัปเกรดเป็นชุดน้ำของ อี เค นั่นเองนะครับจบเรียบร้อยครับเครื่องนี้ Reflection มันสวยตรงที่เป็นถังพักน้ำของ อี เค ตัว Reflection แล้วก็ชุดน้ำ อี เค ทั้งหมดหม้อน้ำ Corsair บล็อก บล็อก อี เค สเปคก็ขั้นโหดอย่างที่ผมบอกไป ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สิบหก Core สามสิบสอง RAM หกสิบสี่ rtx เอ ห้าพัน นะครับปึ๊บ น้ำเปิดน้ำเปิดถ้าน้ำปิดล่ะนะครับถ้าน้ำปิด นี่น้ำปิดก็จะเป็นคือสามารถเราติดตั้งได้ง่ายเลยนะครับในงบ แป๊บนึงนะผมขอดูราคาก่อนนะครับ หกหมื่นสี่พัน หกหมื่น หกสิบ เค นะครับในงบ หกสิบ เค หกสิบ เค นี่จะได้ ไอ ห้าสิบ หกร้อย เค ครับคือนี่อันนี้คือเสริมค่อนข้างเยอะนะครับผมจะบอกอย่างนี้คือถ้าเราตัดชุดน้ำตัด Lian Li ตัด อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้อะไรอีกเยอะนะครับ แต่ก็แล้วแต่ลูกค้าฮะ หกสิบ เค ไอ ห้า สิบ หกร้อย เค ตัวที่แรงที่สุดของ ไอ ห้า Gen สิบ ครับหก core สิบสอง thread น่าจะ สี่จุดหก เลยมั้ง Max Boost ผมไม่แน่ใจนะครับนี่คือตัวที่แรงที่สุดปุ๊บเข้าไปใส่เข้าไปปุ๊บระบายความร้อนด้วยอะไรครับถ้ารหัส K เขาไม่แถมชุดน้ำไม่แถมอุปกรณ์ระบายความร้อนมาให้จะเป็น Cooler Master Master Liquid เอ็ม แอล สามหกศูนย์ แอล วี ทู เอ อาร์ จี บี หม้อน้ำสามตอนฮะสามร้อยหกสิบมมวางหน้า หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ดูดพัดลมเข้ามาระบายความร้อนเสริมไฟสวยงามด้วยจากตัว Lian Li Streamer Plus นะครับปึ๊บปึ๊บตรงนี้แปด pin นะครับสองช่องแต่ว่าเสียบแค่แปด pin ช่องเดียวตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ยี่สิบสี่ pin ของเมนบอร์ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ RAM G-Skill Trident Z อาร์ จี บี นี่ครับ แรมจาก G-Skill ชุดน้ำผมบอกไปแล้ว เมนบอร์ดเป็น ASUS TUF Gaming บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม Plus Wi-Fi เมนบอร์ดตัวสั้นครับ แต่ว่ารวม Wi-Fi มาให้เรียบร้อย การ์ดจอจาก Inno ทรี ดี GeForce rtx สามศูนย์หกศูนย์ ตัว เอ็กซ์ ทู ครับ ตัว Twin เอ็กซ์ ทู ฮะ แรม สิบสอง กิก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิต Power Supply Thermaltake ที อาร์ ทู เอส Series เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ Samsung เก้าเจ็ดศูนย์ Evo Plus ขนาด ห้าร้อย กิก ตบท้ายด้วยไม่มีครับ ไม่มีฮาร์ดดิสก์ก็คือมีแค่อันนี้เลย น่าจะครบทั้งหมดครับ จริงๆแล้วเครื่องนี้รวมจออยู่ที่มันรวม Windows แท้อยู่ที่มัน เจ็ดหมื่นหกพัน แต่ถ้าตัดจอออกตัด Windows ออกก็จะเหลือประมาณสัก หกหมื่น โดยประมาณนั่นเองนะครับ จบเรียบร้อยเครื่องนี้ หกหมื่น ถ้าคุณจะจากประหยัดงบลงมาอาจจะใช้ sink เดิมๆประมาณลดลงมา สามพัน ละ สามพัน ละก็ได้ อันนี้ก็ สี่พัน ป่ะวะประมาณนั้นนะ ประมาณ เจ็ดพัน ห้า หกพัน ลดตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้Cooler Master รู้สึกว่านี่อย่างนี้สามตอน แล้วก็อันนี้จะเป็นสองตอน เครื่องนี้จะเรียบง่ายขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน นึกออกไหมฮะ ห้าหมื่นแปดพัน เนี่ย เราจะ drop ซี พี ยู ลงจาก ไอ ห้า สิบเอ็ด หกร้อย อ่ะ สิบหกร้อย เค เป็น ไอ ห้า สิบสี่ร้อย นี่คืองบใกล้ๆกันนะครับ สองเครื่องนี้ ไอ ห้า สิบสี่ร้อย หก core สิบสอง thread สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ Max Boost มี Quick Sync มี Intel ยู เอช ดี Graphics ภายใน ซี พี ยู สามารถที่จะใช้งานได้โดยที่ไม่มีการ์ดจอ สามารถที่จะต่อ on board ได้ตรงนี้ ไอ ห้า สิบสี่ร้อย ตรงนี้นะครับ เมนบอร์ด Gigabyte บี ห้าศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอส คือรองรับ เจ็ดสิบเอ็ด แบบเต็มที่แล้ว แล้วก็ RAM เป็น สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์จาก Viper Gaming by Patriot นะครับ ตัวนี้ bus สามพันสองร้อย ครับ แปด กิก สองแถว Dual Channel ไม่มีไฟ อาร์ จี บี ชุดน้ำเหมือนเดิมครับ Cooler Master Master Liquid เอ็ม แอล สองสี่ศูนย์ แอล วี ทู เอ อาร์ จี บี คือเมื่อกี้มันจะเป็น สาม ตอน อันนี้จะ สอง ตอน แล้วลูกค้าบอกว่าขอให้วางหม้อน้ำข้างบนได้ครับไม่มีปัญหา ผมวางหม้อน้ำสองตอนข้างบนนี้พัดลมสองตัวในการที่จะระบายความร้อนนะครับ หม้อน้ำสองตอน สองร้อยสี่สิบ มม ก็คือเป็นอีกตัวนึงที่คุ้มประมาณสัก สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย ไม่เกินนี้มั้งชุดน้ำตัวนี้นะครับ ใส่ได้เพิ่มความแรงได้นั่นเองนะครับ ไม่ใช่เพิ่มความแรงเพิ่มความเย็นได้ขอโทษทีเพิ่มความเย็นได้นะครับ การ์ดจอจะเป็น Leadtek GeForce rtx สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ ย้ำว่า สามศูนย์หกศูนย์ Ti แปด กิก จี ดี ดี อาร์ หก สองร้อยห้าสิบหก บิต ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ ขนาด ห้าร้อย กิก Read Speed สามพันสี่ร้อยสามสิบ ครับ ขนาด ห้าร้อย กิก Power Supply Thermaltake ที อาร์ ทู เอส Series เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus เครื่องนี้ไฟ อาร์ จี บี ค่อนข้างน้อยครับ มีแค่บล็อก แล้วก็ตัวชุดน้ำ นี่ติดพัดลมเพิ่มเติมด้วยจาก Cooler Master Second Flow ฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ อาร์ จี บี งั้นพัดลมจะ ห้า ตัว นี่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วยี่ห้อเดียวกันหมดด้วย คือ Cooler Master เคสเดิมๆ เรียบๆ ง่ายๆ Thermaltake เอส หนึ่งร้อย ที จี นะครับ ตัวนี้จะเป็น Thermaltake เอส หนึ่งร้อย ที จี Tempered Glass บานพับแบบสวิงอย่างนี้นะครับ เครื่องสุดท้ายนะครับ เครื่องสุดท้าย น่าจะ หกหมื่นห้าพัน โดยประมาณ หกหมื่นห้าพัน นี่คือเราจะกลับไป Ryzen กันแล้ว แต่ว่าเครื่องนี้ค่อนข้างง่าย เรียบๆง่ายๆนะครับ เรียบง่ายคือหมายความว่าตัวเคสจะเป็น Silverstone Fala อาร์ วัน นะครับ นี่คือตัวเคส ซี พี ยู กลับมา Ryzen นี่คือ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ฮะ หก core สิบสอง thread สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ Max Boost ตัวนี้ ชนกับ ไอ เจ็ด นะครับ หก core สิบสอง thread ที่แรงพอสมควรเพราะราคามันแพงกว่า ไอ ห้า พอสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือ หก core สิบสอง thread ที่แรงที่สุดของ เอ เอ็ม ดี Mainboard เอ็ม เอส ไอ บอร์ดใหญ่ บี ห้าสิบ บี สี่ ห้าศูนย์ เอ Pro Max ตัวบอร์ดใหญ่ขนาด rtx RAM สิบหก กิกจาก Kingston ตัว Fury นะครับ RAM สิบหก กิกจาก Kingston Fury ตัว Beast และการ์ดจอเป็นตัวที่ ดีที่สุดของ Aorus คือ Aorus GeForce rtx สามศูนย์หกศูนย์ Ti ตัว Elite นั่นเอง ซึ่งตัว สามศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ยของ Aorus เนี่ยจะมีแค่ตัว Elite นะครับ จะตัวจะเป็น Master Extreme นั้นไม่มีนะจะมีแค่ตัว Elite อย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีจอ แต่ก็จะมีตรงนี้เป็น Aorus แล้วก็มีโชว์ว่าเวลาพัดลมไม่หมุนนั้นมันจะมีคำว่า Fan Stop เด้งขึ้นมา Backplate ตรงนี้สวยงาม แปด pin หก pin นะครับในการต่อไฟเลี้ยงเพิ่มเติม สาม พัดลมครับ สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ แล้วก็ Heatsink จะเป็น Enermax ตัว อี ที เอส ที ห้าสิบ เอ็กซ์ นั่นเองก็คือเป็นตัวใหม่จาก Enermax Heat Pipe ห้า เส้น เมื่อวานเราไลฟ์สีขาวไป วันนี้เราไลฟ์สีดำกันเพื่อให้ match กับเคส เมื่อวานมันเป็นเคสขาว Heatsink ก็ต้องขาว อันนี้เคสดำ Heatsink ดำ ก็เรื่องปกติพัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ มม ครับระบายความร้อน Samsung เก้าเจ็ดศูนย์ Evo Plus ห้าร้อย กิก Hard Disk Drive หนึ่ง เท นะครับ อันนี้เครื่องนี้น่าจะลูกค้าน่าจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนด้วย แล้วก็ Thermaltake ที อาร์ ทู เอส Series เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus จบเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ฮะเครื่องที่เราให้ดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรียกแน่นอนครับ มันมีทั้ง heat sink ลมมันมีทั้งชุดน้ำปิด แล้วก็จะชุดน้ำเปิดอย่างแบบ Antec Striker อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาแบบอย่างนี้ก็ได้สุดแท้แต่ความต้องการของลูกค้า ผมอาจจะไม่ไลฟ์เครื่องถูกๆเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเครื่องถูกๆนั้น iHAVECPU บอกได้เลยว่าทำเสมอและทำอยู่แล้วนั่นเองหลังจากที่ผมไลฟ์มานานนะครับแต่คือผมไลฟ์เครื่องแบบ หมื่นสอง หมื่นแปด อย่างเงี้ยเรา ผมไม่ได้ไลฟ์โชว์อย่างเงี้ยแต่ผมไลฟ์ทดสอบเลย ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนบ่ายๆนี้เดี๋ยวเราคงได้เจออีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมอะไร ติดต่อได้ที่แฟนเพจ iHAVECPU ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีฮะ